สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในแมปที่มีชื่อว่า regretevator นะครับ แมปนี้เขาให้เราเล่นเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่ง นี่มันคนสร้างโปเกมอน <laughs> คนสร้าง โรเมียนเลกาซี่นี่หว่า ตัวป้อม เฮ้ยไอ้ โอเค โอเค เฮ้ย ยอช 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 ด่านต่อไปนะครับ เกมเหรอ ไม่มีอะไรเลย เม็กซิกันทาโก้มันอันทาก้า วิ อะไรอ่ะ หุ่นดัมมี่ เอ้า อะไร ด่านเมื่อกี้อะไร หมายเลข6ชั้น6นี่หว่า โรงแรมอะไรอ่ะ อุ้ย เสียงอะไรอีกแล้ว Going to feel Norway into an every อะไร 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 อุ้ย หุ่น อุ้ย ไม่ ตายละ เหรอ ไม่ตาย เอ้ย เอือตาย โอเค ด่านต่อไป เป็นด่านต่อไปนะครับ แล้วก็เป็นด่านต่อไปนะครับ ซึ่งด่านต่อไปเป็นด่านต่อไปนะครับ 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 ซึ่ง เอื้อนะครับ โอเค มาฮิโตะเหรอ นายเป็นมาฮิโตะหรือเปล่า อายุมาฮิโตะ โอเค อุ้ย รู้สึกเหมือนวิ่งเร็วขึ้น ระวังด้วย ระวังอะไร อุ้ย โอเค ก็เดอะล็อกนะครับ เดอะล็อกจริงๆนะ นี่มันอีเวทนี่หว่า นี่มันอีเวทนี่หว่า อุ้ย ไม่ผิดทางตันนี่หว่า What the fuck เฮ้ยโย อุ้ย เอ้ยจบละ เสียงอะไร ปะปุ๊บปง โอ้โห อืมอืมอืมเอ้ยเอ้ยไปในเอฟดี It is the Freddy Fazbear เอิงเอิง เล่นไงเล่นไง
Hey, I'm just leaving a quick message for you to help you get settled in on your first night.
เปิดไนท์แล้วไง7คืน เหรอภายในเฟดดี้
Most important thing I have to bring up is that one of our monster robots is on the loose right now, and I'm pretty sure they want to attack you.
ไม่ 5 คืนเนี่ย
So be on the lookout for that. Anyways, I'm gonna go to bed. Toodles!
Toodles อืม ในกล้องยังปิดไม่มีเหรอ ถ้าออกไปจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้อะไร เรา ดู ไม่มีอะไรโอเค เอาไปไม่ได้นะครับอยู่ข้างล่างติดอยู่ในนี้ เรา ได้ไง ปิดวางแล้ว แล้วก็ปิดไฟตอนเปิดไฟตอนเข้ามาเหรอ power แล้วหนึ่ง หมด power แล้วโอเคทุกคนวิ่งกลับมาเลยไม่ได้นัดหมาย แย่แล้ว ไม่มีอะไรแฮะ โอเค Where you go I go What you see I see What the fuck
Pardon the intrusion, but the elevator's reached maximum capacity.
เดี๋ยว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 
Your name will be shown on the screen now, asking you to politely leave the elevator. Thank you and goodbye.
โอเคใครจะเป็นคนออกจากลิฟต์นะครับเขาบอกนะ ซึ่งคนที่ออกก็คือ คนสร้างลูเมียนเลกาซี่ บ๊ายบาย อุ๊ย เดี๋ยว เฮ้ยแย่ละ เฮ้อ